ให้มันเต็มมังกรแต่มันหัวแสดงว่ามันหัว ไว้เอาปูนมาโอบ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ล่าสุดตอนนี้น้องก้าวนะครับ ลงมือตักทันทีนะครับ
คลิปลงแล้วฟาดตาก้อนหมู
โอ้ ตักแล้วนะครับ ตอนนี้
คลิปฟาดตะก้อนแล้ว
อืม นี่
ฮะ
อืม
โอ้ยเพิ่นก็ไปหาเงินหาทองก่อนละเนาะ
โอ้ยนิดเดียวไปเนาะ
อืม
เออเน็ตมันบ่ค่อยเดิน
เอาไวไฟ กับตันคือได้อยู่ซั่นน่ะ
จัก
นี่ก็ต่อ Wi-Fi กับตันนี่
ไอ้สิ้นลูกแม่ แล้วก็นั่น
ฮะ
แล้วก็หมูมาตักน้ำเร็วๆ
ซิมเทศเนี้ยแต่มันโง่มันไข่อ่ะ
เออ
อืม
มันปวดหลังอยู่ไหมมันหัวตะหนวดหลังเมื่อกี้นี่นะ
บ่เกี่ยวดอก
บอกให้นวด
ปวดหลังอีกเลย ฮะ
อืม
นวดเข้านวดแล้วก็ต้องรับผิดชอบงานคือเก่า
เดี๋ยวน้องน้อง
เออ
ละ
ข่อยลากพ่อใหญ่พ่นอะไรแต่เช้าพุ่นนี้
น้องก้าวน้องก้าวตักตักให้ได้แปดนาทีแล้วก็พิชิตมาตักอีกแปดนาทีก็
ตอนแรกมันเป็นยังมาบอกอยู่นี่
เอา
สองคลิป
ล่าล่างาน
ฮะ
ล่างาน
งานอยู่นี่มันเป็นยังไงมองทำงาน
อืม
การในถ่ายคลิปล่างานล่าเฮ็ดงานถ่ายคลิป
เนี่ยมองเนี่ย มองเนี่ย ฮะ มองเนี่ยมองทำงานแล้วใช่คลิป
เอาแล้ว
รายการเลยเต็มน้อง
อืม
เอาแล้ว
สาวหลงหน่อยเลย
ล่างานถ่ายคลิปเจ้าบ่ฮู้บ่
หมดแล้ว มาให้ได้คำบอกยาชีบอกอยู่บ้าบ้าบ้าอยู่
ไอ้ชิ้นละกี่
แล้วเนี่ยมาเห็นสักอย่าง
แม่นแม่นของกัปตัน
เขาเป็นคนตั้ง อืม
ตรงไหนเมื่อกี้เขาเคยตายอยู่
เปลี่ยนได้
โตโยต้าของกัปตัน
อดิศรกับ
แล้วก็ตันมาสบายบ่
อดิศรกับกัปตัน
จังหวะหายไปเลย
ฮะ
พ่อนออกไปกินข้าวบ่แม่นบอก
ทำไมไปนานจัง
อู้ครึ่งหายแล้ว
ไปตั้งนานแล้วนะโจ
จานเดียวมันไม่ถึงต้องสองจาน
อ๋อสองสองจานใช่ไหม
เอาสองจานก่อนนะป้าส
อืม
จานเดียวไม่อิ่ม
เมียแสดงว่าเลี้ยงคนบาทเลย
อืม
จานจานเดียวไม่อิ่มต้องสองจานครับโจ้หู้อีกเดียวต้องกินสองจาน
อืม
ถุงใหญ่ก็จะใส่ได้เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าหลวงปู่ว่าเขาเขาเขามาตอนไหนอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะ
เดี๋ยวจะได้เส้นเดียว
เจออย่างอยู่ขึ้นนั่นแล้วแถวนี่
ถ่ายเต่าหรือเนาะ
ตั้งว่าข่อยล่างานแต่ผู้เฒ่านี่แหละห้วย
ลงมาตักน้ำพอ
เงิน
ก็บอกว่าล่างานล่างานห้วย
บอก
ยังมาบ่ได้ล่า
อืม
นี่อย่างเดียว
ห้ามล่าห้ามป่วยห้ามคานห้ามตายยังวะ
จะจะอู้งานมันยังไม่พ้นนะแขนลุกเลย
ปวดแขนแล้ว
แล้วครับ
เออ
สอบมันก็ไปโหนตัดก็บอกอยู่
จมอยู่
ผู้ชายในห้องบอกกันบอกกันเป็นเต้านี่แหละว่าจะไปเห็นยังเด้อเจ็บแขนมันพิการมากไปโทษนี่หาผัวใหม่ได้อเฮ้ยจะว่าอยู่
อืม
จมเด้จมเด้จมปวดแขนจะได้
โอ
จมใจจ้มเขาอยากให้มีผัวใหม่ไม่ไปโหน
เหมือนเศร้านี่ เออ
อืม
ก็บอกฟังควบ
งูเกิดมาเพิ่นตัดแล้วพอดี เพิ่นสิเล่มเหล็กอยู่ครับเล่มเหล็กหกเมตรมาใส่งาน
ไว้ไว้หน้าพี่ปฏิจมเหมือนจมเจ็บแขนเจ็บแขน ให้มันเจ็บได้เลยบ่
อู้เกือบเต็มแล้ว
สวัสดีค่ะป้า
ได้สวัสดีค่ะ
ยายหมอนมาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
เอามาพอดีเลยค่ะ ตักน้ำใส่ถุง
เอาได้ไม่เป็นไร
โอ้ได้อีก อืมเยี่ยมจริงๆ เต็มแล้ว
โอ้โหเต็มตุ่มแล้ว
ตักข้าวเดียว
ในที่สุดน้ำก็เต็ม
อ่าเก้าสำเร็จแล้ว
พี่เก่งเนี่ยมาแต่ไทยครับ
ที่เหลือเดี๋ยวพิชิตจัดการเองอีกหนึ่งตุ่ม
โอ้โห
อืม
มาแต่ไทยมาท่านเด็ก
ต้นไม้อยู่ศาลาน่ะ
อดิศรน่ะพึ่งมาน่ะเฮ็ดในงานน่ะ
นี
ต้นต้น่ไม้อยู่ศาลาที่ว่ามันเป็นถุงดำนะเอา
เขายกมาแล้ว
ลงไว้ตรงนี้เด้อ
ไม้ต้นไม้
อ่า
เป็นอย่างย้ายต้นไม้
หยุดไปหลายมือแล้วอดิศรเฮ็ดเฮ็ด
ย้ายต้นไม้ โอ
ว่าจะมาไปปลูกตรงนั้นดินมันละก่อนมันจีมันจีนอกน้ำก่อน
้
ถ้าจะฝนตก
มาแล้วเรื่องเรา
ให้เขาเฮ็ดบ่ต้องตักสลอสเล
บอกโอเค
อืม
ถ้าไม่นั่นก็ต้องเอซิดซิ
เห็นว่า เห็นว่าเขาอยากคนเฒ่าเห็นว่า
ต้องขับรถไปเปิดกันว่าถ่ายเขาขนต้นไม้ขึ้นแล้วก็
อืมแมนแมน
แกมาพี่
อืม
เออมันจะบอลหลายเทือ
แต่คนเด็กเขาแล้วดูซื่อบอก
ขนลง
อ่ะวันนี้
เขามาเรื่องคนเป็นแบบดู
เปลี่ยนน้องก้าวนะครับ
โอ้โอ้ผู้ชายโอ้
ใช่
เอามาให้ได้เนี่ย
คนละไหค่ะทุกคนคนละไห
สาราคนไว้ไฟว่ามีตั้งขมองไม่เพยังเนาะ
มึงไม่ผู้ใดไปนั่ง
โอ้ย
มันมันไม่มีไวไฟ
นี่ดูว่าตอนจะโลกหันล่ะ
คนสิลงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปศาลาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอารหัสกับพี่ชิดครับบัตร
อืม
สบายเลยเนาะ โอ้มีสองทุกสองนั่งเลยเหรอ
สองทาง
นู่นนี่ก็มีนี่มี
ฮะ มีสี่ ทั้งหมดนะสี่องค์สี่ใบ
ต้องมีสี่
แต่ว่าศาลาละสองใบ
นั่นจะสาราใหญ่เนี่ย
อืมที่เหลือใส่ศาลาใหญ่
น้ำไหลเข้ารองเท้าเลย สงสัยต้องมีสะพานแล้วล่ะ
เอาแสงเขาแตกเขาได้ไปสอนได้เจ้า องค์นี่ยันตักอะไรกับเต็มอยู่เต็มไปสิบกไว้องค์น่ะ
องค์นี้องค์ยาว
อยาก เข้าไปบนเท้าริมน้ำบ่ปลูกแต่ก่อน เพราะมันมันสื่นไงวะ
ใกล้จะเต็มละ เต็มเพราะใครคอยดูนะคะคนถือท้ายคือใคร
ครึ่งระเบิดแล้ว แล้ว
ก็ที่สอนก็เต็มแล้วมั้งเนี่ย
ยัง
ยัง
ไขมันถ้ากันเฮียไปแล้วเนาะ
โอ้เต็มเต็ม
พอดี
โอ้โหคนสุดท้ายนะคะคือที่สอง
เต็มพอดี
สุดยอด
อายายสมอนเหมาสองไหตามคุณเด้อ
ยายสมอนอีกสองไห้
สองหายเลยเหรอ
ไอ้ก้าวซ้อนไว้ซ้อนไว้ถัง
เอ อ
เอานะต้องขุดก่อนเนาะ
ซ้อนถัง
ได้สองหายเลยเหรอ
ขุดทั้งตัวนี้เด้อ
แม่น
ไปแต่งซื้อมันสิโลก
มา มาที่หลังดังว่าบอก
เหนือ
โอ้ยสิเหลือบ่นี่
บอกให้แม่สิ
คนอื่นจะได้เฮ็ดบ่
เสร็จแล้วนะคะทุกคนภารกิจนี้
โครงการปลูกบัวของป้าแตนนะครับ
ก็จะเหลืออีกภารกิจหนึ่งของป้าแตนนะ
นี่
ชาวบ้านจะปลูกบัวใช่ไหมบัว
คะทุกคนนะ ก็รอคนขับรถก่อนนะ
บัวสีเนาะให้มัน
บัว
บ่มันเอียงบ่นี่
มีสีม่วงสีอะไรที่
อ่ะสำหรับ
บ่เอียงเนาะแต่ว่านี่เอียง
มันลอยอยู่ในน้ำ
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณ
หน่อยนึงเนาะ
บัว
ค่ะ
สังเกตตอนนั้นตรงที่ตัวนี้เอียงจังหน่อย
อืม
ไอ้จ้า
หน่อยเดียวแล้วใส่
ได้บัวไหมยัง
ต้องถามป้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ป้าน่าจะเตรียมไว้แล้ว
ค่อยเห็นบัวสีม่วงสวยๆบัวสีม่วง
กันน้องก็ไปจุ่มแล้วก็
นี่นะครับ บรรยากาศที่ ลานองค์ปู่นะครับ ก็หลังจากที่ทำการย้ายไหนะครับ
เต็มเลย
นี่แหละไปเอาอะไรเด้อ
ก็รอปลูกนะครับ
ไป เอาเรากระบะไปโคนเด้อ
ตอนนี้
เห็นว่าพ่อถุงเห็นพ่อถุง
ครบแปดนาที เฮ้เฮ้ เดี๋ยวมาไว้ใส่ปะ
เอาไว้อย่างนี้นะ ไปหน้า
บรรยากาศที่ อ่านะครับ เอฟ ซี ก็อย่า ฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe ให้กับช่องอดิศรฟาร์มด้วยนะครับ ช่วงบ่ายมาถึงแล้ว ก็ใช้เวลา มาที่จริงมาถึงช่วง เที่ยงกว่าๆนะครับ เอฟ ซี แต่ก็ ทำความสะอาดห้องพักนะครับ เพราะว่าไม่อยู่ สองวันนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดตลอดนะครับ ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ลงมานะครับลุยงานทันทีนะครับ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อดิศร Family ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว กี่แม่แม่แม่มา